อาจารย์คะตอนนี้จะเรียกว่าเป็นการเปิดเกมรุกหนักของทางพรรคเพื่อไทยแบบนั้นได้หรือไม่คะอาจารย์
ต้องสรุปว่าอย่างนั้นนะครับรุกหนักนะครับในส่วนของข้าราชการประจำนะครับที่พยายามจะจัดวางตำแหน่งแห่งที่นะครับซึ่งโดยหลักการนะครับทางทางฝ่ายการเมืองทำได้ในการที่จะโยกย้ายข้าราชการเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประชาชนโดยหลักการทำได้แต่พอมาขยับเขยื้อนในในในจังหวะตรงนี้นะครับก็ถูกมองว่าเป็นการขยับเขยื้อนเพื่อที่จะกระชับอำนาจเพื่อที่จะวางตำแหน่งแห่งที่ของข้าราชการที่มีความใกล้ชิดนะครับกับฝ่ายการเมืองไป นะครับดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญ เพื่อไทยนะครับ กำลังเดินเกมรุกไม่ใช่แค่ข้าราชการนะตอนนี้สสพรรคเพื่อไทยยังไล่ฟ้องบรรดาพวกนักวิชาการรวมทั้งผมนะคือแสดงว่าเขากำลังเดินเกมรุกหนักในการที่จะปิดปากหรือกระชับอำนาจเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่ความ
อืม อืม
การเลือกตั้งที่นะครับพยายามจะต้องต้องต้องรักษาอำนาจเอาไว้ได้ทำทุกวิถีทางแม้ว่าจะบอกว่านี่คือกระบวนการประชาธิปไตยครับ
ค่ะแสดงว่าอาจารย์มองว่ามันเป็นระยะเวลาอันใกล้แล้วที่อายุของรัฐบาลเนี่ยกำลังจะ
ค่ะ
หมดลงแบบนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
เขามีความจำเป็นต้องทำด้วยวิธีการต่างๆเพื่อกระชับอำนาจเพื่อปิดปากนักวิชาการเขาต้องทำทั้งหมดเพื่อที่จะกระชับอำนาจในการเตรียมความพร้อมไปสู่การเลือกตั้งนะครับเวลานะครับเขาจำกัดอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นเขาต้องเล่นทุกวิถีทางทั้งนะครับถูกต้องตามหลักการหรือไม่ไม่สนใจแต่ขอให้สามารถรักษาอำนาจชนะการเลือกตั้งและครองอำนาจนะครับเพราะว่าถ้าเที่ยวนี้พรรคเพื่อไทยและสสพรรคเพื่อไทยไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้ต่อไปในสมัยหน้านั่นคือจุดจบของพรรค
อืม
จุดจบของสสที่กินเงินเดือนประชาชนและไม่ทำหน้าที่แล้วไปปิดไล่นะครับฟ้องประชาชนคนเหล่านี้จบหมดนะพวกนี้ก็เลยพยายามต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างอย่างที่อาจารย์บอกว่าเรื่องของการเริ่มที่จะมีการไล่ฟ้องรวมไปถึงนักวิชาการด้วยเนี่ยค่ะมันเป็นเหตุผลมาจากอะไรอาจารย์เพราะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เรื่องของผลงานที่ไม่ออกมาหรือว่าการขาดไร้ซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจของรัฐบาลหรือไม่คะอาจารย์
อันนี้ประสบการณ์ตรงจากผมก็คือผมเนี่ยนะครับเห็นสสท่านหนึ่งนะครับทำหน้าที่ในสภาแต่ปรากฏว่าการทำหน้าที่ของท่านผมไปดูแล้วมันไม่บรรจุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญว่าการที่สสทำหน้าที่อันนั้นมันเป็นหน้าที่ผมก็เลยวิจารณ์ว่าผมจ่ายภาษีให้เขาเป็นเงินเดือนเดือนละหลายแสน
ค่ะ
กับฐานะอภิสิทธิชนที่เหนือกว่าประชาชนจากการเป็นสส แล้วเขาไม่ทำหน้าที่ในในสภาผมก็วิจารณ์ว่าถ้าอย่างนั้นเป็นสสคุณภาพต่ำ
อืม
เพราะไม่ทำหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดเขาเข้าไปฟ้องผมในข้อหาหมิ่นประมาทและนะครับได้ข่าวว่านักวิชาการหลายท่านก็ถูกฟ้อง
อืม อืม
แล้วสสเหล่านี้นะเป็นสสที่พยายามจะสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นนักประชาธิปไตยของพรรคเพื่อไทย แสดงว่าเหล่านี้ก็คือพยายามที่จะดำเนินการทุกคน
อืม
นะครับซึ่งวิธีการแบบนี้มันไม่สง่างามใน
ค่ะ
ครับฐานะที่เป็นสส
อืม
แต่เขาก็ทำนะซึ่งเข้าใจได้ว่าเขากลัวว่าจะแพ้
อืม
กลัวว่าจะถึงจุดจบก็เริ่มทำทุกวิถีทาง
ค่ะ การดำเนินการเพื่อ เพื่อที่ตามที่อาจารย์มองว่าเพื่อที่จะหวังผลในการได้มาซึ่งอำนาจรัฐต่อไปผ่านการเลือกตั้งไปด้วยเป็นการกระชับอำนาจในลักษณะนี้มันก็ตีความในแง่ของการดำเนินการด้านกฎหมายกับทางพรรคที่ดูจะเป็นคู่แข่งด้วยอย่างภูมิใจไทยด้วยหรือไม่อาจารย์โดยเฉพาะในกรณีเขากระโดง
ใช่ครับใช่ครับคือทำหมดครับ นะครับทำหมดครับคืออะไรที่จะสามารถ รักษาอำนาจและสืบทอดอำนาจพรรคเพื่อไทยทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะจัดการนะครับเรื่องเขากระโดงนะครับเรื่องต่างๆนะเพื่อนะครับแม้กระทั่งการโยกย้ายข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
ที่ถูกเหมือถูกมองว่ามีความใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทยคือจังหวะนะครับของพรรคเพื่อไทยมันอยู่ในสถานการณ์ที่เราก็รู้นะมันย่ำแย่ตกต่ำผลงานไม่มีเลยถูกนะฮะนะครับผู้มีอิทธิพลนอกธรรมนูญครอบงำ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เห็นไหมฮะแล้วก็มาเจอกรณีเรื่อง นะครับคดีกรณีเรื่องของคดีคุณแพทองธารก็ดีคุณทักษิณก็ดี
ค่ะ ค่ะ
มาเรื่องกัมพูชาก็ดีในมุมนี้ก็ก็เข้าใจนะเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจแม้กระทั่งการนะครับคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยการให้สสในพรรคไปไล่ฟ้องประชาชนเนี่ยครับ
อืม ค่ะรุกแบบนี้แล้วได้อะไรคะอาจารย์ในเมื่อในเมื่อทำไปแล้วก็ก็ทราบดีว่าผลสะท้อนที่มันกลับมามันอาจจะออกมาในทางตรงข้ามได้เช่นเดียวกัน
ความกลัวครับก็คิดว่าการทำแบบนี้ประชาชนจะกลัวพอความกลัวแล้วประชาชนจะสยบยอมพอสยบยอมเสร็จปั๊บตัวเองก็คิดว่าจะสามารถใช้กลไกที่มีอยู่รักษาอำนาจเอาไว้ได้โดยเฉพาะการไปเป็นพันธมิตรกับบรรดาชนชั้นนำท้องถิ่นและตระกูลการเมืองท้องถิ่นที่ได้ผลประโยชน์จากงบประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านที่ถูกผลักไปแล้วครับก็คือจะพูดนั่นคือใช้กระบวนการเลือกตั้งจอมปลอม
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะล็อกเป้าอำนาจให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยใช้วิธีการต่างๆปิดปากประชาชนด้วยการฟ้องประชาชน
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะอยาก
อะ
อยากอยากจะให้อาจารย์ขยายเรื่องของการวางฐานอำนาจนะคะ
ค่ะ
หรือการกระชับอำนาจในการปรับเปลี่ยนโยกย้ายข้าราชการระดับสูงอะค่ะ มันเป็นไปเพื่อมองไปถึงการเลือกตั้งในอนาคตมันจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
มันเป็น pattern เดิมนะมันเป็น pattern เดิมว่า ถ้านะครับมีมีอำนาจในรัฐบาลแล้วก็ต้องไปคุมข้าราชการประจำเพื่อให้ข้าราชการประจำเหล่านี้ไปสนองตอบนโยบายของตัวเองแล้วก็ไปคุมผลประโยชน์ต่างๆที่จะไป connect กับบรรดาชนชั้นนำท้องถิ่นเพื่อเตรียมพร้อมไปสู่การเลือกตั้งอันนี้คือทฤษฎีเดิมที่บรรดานักการเมืองตกขอบนักการเมืองที่กำลังจะพ่ายแพ้ในสนามการเลือกตั้งจะคิดวิธีการแบบนี้ถ้าไปดูได้ตั้งแต่สมัยสมาพลเอกประยุทธ์นะครับแต่เราก็เจอมาหลายครั้งว่าพรรคการเมืองที่ครองราชอำนาจเนี่ยถ้าไม่มีความจริงใจกับประชาชนเนี่ยถ้ายังไล่ฟ้องประชาชนแบบนี้จุดจบไม่ดีสักพักนึงครับ
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์แต่ว่าถ้า
แต่ก็คือเขาไม่คือเขาคิดไปอย่างนั้นว่าถ้าทำแบบนี้ได้คือตรรกะมันจะพาไปครับว่า
ค่ะ อืม
มีข้าราชการระดับสูงนะ มีอธิบดีนะมีผู้ว่า
ค่ะ
ไปกำกับนโยบายต่างๆไปสร้างความสัมพันธ์กับบรรดานะครับชนชั้นนำท้องถิ่นอันนี้คือวิธีคิดเดิมอะครับ
ค่ะ
มันกามันพาไปครับ
ค่ะอาจารย์แต่ถ้าถ้ามองในแง่ของการเมืองเนี่ยพรรคการเมืองอีกฝั่งที่กำลังถูกเล่นงานอย่างหนักณขณะนี้อย่างทางภูมิใจไทยเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกหรือว่าไร้สายป่านในการที่จะกลับมา ย้อนเกล็ดของทางเพื่อไทยได้เหมือนกันเขายังคงมีสวที่ยังปฏิบัติหน้าที่ได้แม้ว่าจะมีความพยายามในการจัดการทางกฎหมายอยู่ณขณะนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ทางทางพรรคภูมิใจไทยหรือสวสายสีน้ำเงินจะเอาคืนทางพรรคเพื่อไทยในทางใดทางหนึ่งนะคะ
ครับ คือเอาแน่ครับผมเรียกพรรคภูมิใจไทยเอาแน่นะครับก็คือเขาก็อย่างที่นะครับ คุณเจริญชาตาสอบถามเมื่อกี้ครับพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นพรรคที่ไร้ไม้ตอกนะครับการขับเคลื่อนแบบนี้เป็นการขับเคลื่อนเพื่อกดดันนะครับเพื่อให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขการต่อรองครับ
ค่ะ อืม
คือผมก็ประเมินในทางการเมืองนะครับเขาจะไม่ทำอะไรกันถึงที่สุดแต่พยายามทำให้อำนาจการต่อรองของพรรคภูมิใจไทยในการตั้งรัฐบาลร่วมกันครั้งหน้านั้นอยู่ในภาวะที่จำเป็นต้องยอมต่อพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
นอกเสียจากว่าพรรคภูมิใจไทยเห็นแล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะนะครับคลองใจประชาชนได้
ค่ะ
นะครับก็อาจจะมีการนะครับปะทะกันอย่างเข้มข้นรุนแรงจนไม่สามารถประนีประนอมกันได้ก็ขึ้นอยู่กับการประเมินนะครับว่า
อืม ค่ะ
ระยะยาวแล้วพรรคเพื่อไทยในสายตาของพรรคภูมิใจไทยนั้นมีความจำเป็นหรือไม่ที่ต้องเป็นพันธมิตรกัน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามองแล้วว่ารัฐบาลหน้าระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยมีความจำเป็นต้องเป็นพันธมิตรกัน
อืม
ก็อาจจะยังไงนะครับเป็นการต่อรองเพื่อให้เห็นว่าแค่นี้นะเขากระโดงแค่นี้เอาพายแค่นี้สวแค่นี้เพื่อตั้งรัฐบาลหน้าแล้วที่ผ่านมาก็ลืมๆกันไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะจุดสังเกตจะดูได้ตรงไหนอาจารย์อาจจะต้องต้องไปมองในเรื่องของผลคดีของนายกกับทางคุณทักษิณด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องครับ ต้องดูว่านะครับผลคดีของคุณแพทองธารเป็นลบเป็นบวกกับเพื่อไทยผลคดีของคุณทักษิณเป็นลบเป็นบวกกับกับพรรคเพื่อไทยหรือกรณีกัมพูชากับไทยเนี่ย
อืม
ความรู้สึกที่ประชาชนค่อนประเทศมีกับสองตระกูลนี้ว่าเป็นผู้ก่อสงครามเนี่ยความรู้สึกนั้นเป็นบวกเป็นลบถ้าคนไม่เชื่อว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นผลมาจากตระกูลนะครับ
ค่ะ
ชินวัตรกับคุณเซนไม่เกี่ยวข้องกันถ้าคนไม่เชื่ออย่างนั้นก็โอเค
อืม
แต่ถ้าคนเชื่อว่าสองตระกูลนี้มีส่วนสัมพันธ์กับการก่อสงครามอันนี้ก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งครับ